เรื่อง underground economy ครับ เมื่อกี้จะบอกว่าวันนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ underground economy มันมีสองส่วนที่สำคัญใหญ่ๆก็คือยาเสพติด กับเรื่องของพนันออนไลน์ มีคนบอกผมว่าคนไทยนะ ขาดทุน ให้กับ ออนไลน์ต่างประเทศ ขาดทุนนะ ปีละห้า billion ก็คือประมาณแสนเจ็ดหมื่นกว่าล้าน ขาดทุนนะทุกปีเงินไหลออกขาดทุน เน็ตปีละแสนเจ็ด ในประเทศ ยอด คือก่อนจะเล่นเนี่ยเขาให้เอาเงินไปฝากก่อน ยอดฝากประมาณสามล้านล้าน แล้วยอดเล่นกันเนี่ยห้าแสนล้าน สมมุติว่าเราเก็บภาษีได้ เอาละเก็บสักสามสามสมมุติสามแสนล้านก็ได้กันเก็บได้สามสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าหมื่นล้าน เก้าหมื่นล้านนี่ ถ้าเรา earmark ไปเลยว่า ตรงนี้ ใช้ส่งเด็กไปเรียนต่างประเทศจำนวนหนึ่ง จ้างครูเก่งๆจากต่างประเทศมาสอนเพื่อให้โรงเรียนกลายเป็นโรงเรียนสองภาษาหมด ใช้เงินตรงนี้ไปสร้างเครื่องไม้เครื่องมือเพื่อให้การเรียนการสอนมันกว้างขวางขึ้นดีขึ้น คนจะได้เก่งขึ้น อันนี้ก็จะทำให้ อันนี้ก็ ฝากเป็นข้อคิดไว้นะครับ